สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูอาคมจะมาสอนนักเรียนเรื่องของรูปทรงนะครับลูก รูปทรงคือรูปที่มีมากกว่าหนึ่งด้าน นักเรียนเห็นอันนี้ไหมครับ ตัวนี้นะครับลูก อันนี้คือหนึ่งด้าน ใช่ไหมครับลูก ตัวนี้เป็นรูปร่าง รูปร่างมองเห็นหนึ่งด้าน มีสองมิติ มีความกว้างความยาว แต่ถ้าเมื่อไหร่รูปร่างตัวนี้ อยากจะเป็นรูปทรงขึ้นมา มันจะต้องมีมากกว่าหนึ่งด้าน ดูนะครับนักเรียน จากรูปร่างถ้ามีมากกว่าหนึ่งด้าน สามมิติลูก ด้านส่วนที่เพิ่มขึ้นมา คือตัวนี้ครับนักเรียน มันคือความลึก นี่คือมิติที่สามลูกตรงนี้ ลึก เห็นไหมลูก มองเห็นมากกว่าหนึ่งด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง และด้านที่สาม เห็นไหมครับลูก จากเมื่อสักครู่นี้ รูปร่างกลายเป็นรูปทรงนะครับลูก มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับนักเรียน ถ้าเป็นรูปนี้ มีสองมิติลูก มีความกว้างตรงนี้ แล้วก็มีความสูงตรงนี้นะครับนักเรียน มองเห็นกี่ด้านครับลูกตัวนี้หนึ่งด้าน มองเห็นด้านเดียวเป็นรูปร่าง แต่ถ้าเมื่อไหร่มีส่วนนี้ขึ้นมาลูก มีความลึก เส้นสีแดงเห็นไหมครับนักเรียน ตรงนี้เรียกความลึกครับลูก มีความลึกเข้าไป มองเห็นเพิ่มมาอีกหนึ่งด้าน เป็นด้านที่สองเห็นไหมครับลูก กลายเป็นรูปทรงนะครับลูก อันต่อไปนะครับลูก ดูรูปนี้นะครับ วงกลม วงกลม ถ้ามีรายละเอียดด้านใน มีแสงมีเงา วงกลมวงนี้จะกลายเป็นรูปทรงครับลูก มีสามมิติเห็นไหมครับลูก มีแสงมีเงา รู้สึกว่ากลม เห็นไหมครับลูก นี่คือรูปทรงกลม แต่ถ้าเมื่อไหร่มีเท่านี้ เป็นรูปอะไรครับนักเรียน มีแต่เส้นรอบนอกแบบนี้ คราวที่แล้วเราเรียนกันไป มันจะกลายเป็นรูปร่าง อันนี้คือรูปทรงนะครับลูก วันนี้ให้เด็กๆทำเรื่องเกี่ยวกับรูปทรงนะครับลูก